สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะมาพบกับน้องสุกัสแสนซนรักได้อย่างเดียวเคี้ยวไม่ได้นะคะ สุภาพเรียบร้อยพูดน้อยไม่เคยวีนกับใครเหมือนเดิมเลยค่ะ กับรายการรู้ทันป้องกันโรค รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นสุขภาพดี พร้อมกับความสวยสดใสค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะคะ ก็สามารถดูได้เช่นกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้น้องสุกัสเหมือนเดิมไม่ได้มาคนเดียวเพราะไม่มีใครเชื่อใช่ไหมคะ ยังมีสาวสวยอีกหนึ่งคนเป็นพี่สาวของสุกัสเองค่ะ พี่ยุ้ยปัทมวันเข้ามูลคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาเหมือนเดิมเจ้าเดิมเจอกันอีกแล้วนะ
เจอกันอีกแล้ว
วันนี้พี่ยุ้ยแอบบอกว่าวันนี้ป่วยนิดนึงเสียงเสียงอาจจะบอกว่า
<laughs> นิดนึง เสียงบีบีติดลูกมา
ตึกตึกนิดนึง อ๋อติดลูกมาอุ๊ยมีลูกแล้วเหรอคะโอ้ย
ใช่ค่ะโอ้ย
<laughs> นะเอาเป็นว่าคือพี่ยุ้ยเนี่ยหลังจากที่เออเราได้ on air ไปเนี่ย
ค่ะ
มีคุณผู้ชมทางบ้าน เชื่อไหมว่าโทรมาจากทาง call center นะ บอกคือทานแล้วไม่น่าเชื่อว่าคือลงได้บอกเอ้ยอะไรทำไมถึงไม่เชื่อว่าลง อันนี้ call center เล่าให้ฟังนะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นเซลลูไลท์
ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้คือบอกว่ามีปัญหาว่าเซลลูไลท์เนี่ยมันเยอะมากๆ
อืม
คือเคยบอกว่าไปเข้าคอร์สสถาบันนั่นนู่นนี่เยอะแยะมากมาย แต่ว่าถ้าเกิดว่าพูดเองอาจจะไม่เชื่อ เจ้าตัวมาค่ะ
มาเลยเหรอคะวันนี้อุ้ยดีจัง
มาเลยนะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขอเชิญพบกับคุณหยาดรุ้งสิครีฤทธากุลค่ะ หรือว่าคุณไนท์ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัส
ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่
โอ้
ตายละ
ะ
โห
อุ้ยดูอย่างนี้ก็ดูเหมือนไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเลยนะ
โอ้โห ต้องบอกเลยว่าแต่ก่อนเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าปัญหาเยอะมากแล้วก็เครียดมากเพราะว่าอย่างเราเป็นวัยทำงานใช่ไหมคะก็
ค่ะ
ค่ะ
เวลาออกกำลังกายก็จะน้อย ฉะนั้นเวลากินปุ๊บก็จะไปนั่งทำงาน เซลล์ไลท์ก็จะลงที่ขา
ค่ะ อ๋อ
ลงที่แขน ซึ่งถ้าเป็นสุภาพสตรีอย่างเราเนี่ยเครียดแน่นอนใส่ชุดไหนก็ไม่สวย
ใช่
ใช่
ใช่ เพราะว่าต้องบอกว่าอย่างแบบสาวออฟฟิศนะ หรือว่าคุณแม่บ้านก็ได้อะคุณแม่บ้านถ้าเกิดว่ามีแบบพอทานปุ๊บนั่ง
ค่ะ
บางคนนั่งในคอมพิวเตอร์ มันลงขานะพี่ยุ้ย
ใช่
ลง
ใช่
ใช่
สะโพกนะ
ค่ะ
เออ บางคนบอกว่าไอ้ตรงสะโพกตรงเนี้ยอุ้ยถ้าเปิดได้เปิดให้ดูเลยนะ เพราะตรงเนี้ยเนี่ยเป็นไฟเลี้ยวเลยอะ
เป็นเหมือนกัน คือเราก็มีปัญหาเรื่องเซลลูไลท์เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เออ แต่ว่าแบบตอนนี้ไม่มีแหละ
อ๋อ
เออ ตอนนี้ไม่มีแล้ว
แหม อ่ะเดี๋ยวถามคุณไนท์หน่อยว่าคือก่อนหน้านี้เคยจัดการกับไอ้เรื่องเซลลูไลท์ยังไงคะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ก็จะมีพวกสถาบันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเวลาไปเดินห้างอะไรอย่างงี้ก็จะแจกโบรชัวร์มาแล้วก็อุ๊ยน่าสนใจนะเรื่องความสวยความงามผู้หญิงเราก็อันนะเป็นความสนใจอย่างแรกอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่
เราก็เข้าไปปรึกษาโอ้โหค่าใช้จ่ายสูงมาก
ใช่ เพราะเพราะ
แพงม
แพง
บางที่เป็นแสนนะ
าก
ใช่ค่ะ
เป็นแสนตลอด
เป็นแสนโอ้ใช่
ใช่ ค่ะ การนี้กระเป๋าแฟบแน่นอน <laughs> ก็เลยหาหาเรื่องหาทางอื่นนะคะเรียกว่าดูรายการนี้เพื่อนก็แนะนำด้วยตอนแรกก็กินจากเพื่อนนี่แหละนะกินมาสองอาทิตย์
<laughs> เนาะ ค่ะ อืม สองอาทิตย์
ใช่ค่ะรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่น่าเชื่อสองอาทิตย์ว่าตอบน้ำหนักมันลงด้วยแล้วก็เพื่อนคือตัวเองอ่ะจะไม่ค่อยสังเกตตัวเองค่ะเพื่อนทักเฮ้ยพี่ทำอะไรมาทำไมแขนเล็กลงเอ้ย
ค่ะ เอ้ยจริงเหรอคือก่อนหน้านี้แสดงว่าคุณไนท์เนี่ยมีปัญหาเรื่องของความอ้วนมารวมด้วยแสดงว่ามีทั้งความอ้วนมีทั้งเซลลูไลท์
ใช่ค่ะ ใช
ใช่แต่ว่า
โอ่้
ค่ะ
ขอแทรกนิดนึงได้ไหมคะก่อนที่จะถึงสองอาทิตย์อะตั้งแต่วันแรกที่กินไปอะ
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกเลยไหมว่าแบบเรากินอะไรไม่ค่อยได้แบบ คือแบบวันนั้นทั้งวันเราไม่ค่อยหิวอะไรอย่างเงี้ย
มันอิ่ม
ใช
ใช่ใช่ป่กติก็จะบอกว่าก็จะเป็นคนที่ทานเก่งด้วยนะ
ใช่
อ่า
คือยุ้ยเนี่ยแบบ โอ้โห อยู่ได้ทั้งวันโดยที่แบบว่า
ไม่ต้องทานอะไรจริงเหรอ
แทบจะไม่ใช่ คือกินได้แบบแค่พออิ่มอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่แต่แนะนำว่าควรทานนะต้องมีการทานใช่
ใช่คือเราต้องทาน แต่ว่าคือกินได้แค่พออิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่คุณคุณผู้ชมต้องทานข้าวนะคะเดี๋ยวตายนะคะ
ใช่ต้องทานค่ะ
เดี๋ยวตายนะคะ
แต่แบบเวลาแบบว่าเห็นใครถือแบบขนมเค้กถือไอศครีมถืออะไรมา
เออ
ไม่มีความรู้สึกอยากอะ
ใช่ซึ่งแตกต่างจากเมื่อก่อน
ถูกต้องเมื่อก่อนนี้ทุกอย่างเลยสวาปามเดี๋ยวนี้แบบเอามาเลย
เออ ทุกอย่าง เออ
ไม่กิน
ฉันไม่แคร์เออ่
ใช
นะอะไรอย่าง
เป็นใช่ไหมเป็นเหมือนกันใช่ไหม
เป็นเหมือนกัน
เป็น
เออ
ใช่ค่ะ
นะอ่ะแล้วพอคุณไนท์เนี่ยพอทานมาได้สองสองสัปดาห์คืออย่างอย่างที่บอกว่าแรกๆเนี่ยคือรู้สึกไม่หิว
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วแบบเรื่องระบบขับถ่ายเป็นไงบ้างคะ
ก็ค่อนข้างจะดีนะแต่แต่ปกติเป็นคนที่ขับถ่ายดีอยู่แล้วแต่ว่าเซลลูไลท์มันจะไม่ออกมาด้วยคือเหมือนเหมือนกับว่าแบบอ่ะขับถ่ายดีแต่ไม่ช่วยเรื่องของเซลลูไลท์
อืม อ๋อ ค่ะ
แต่อันนี้คือขับถ่ายก็ดีปกติแต่ว่าเซลลูไลท์ลดไปด้วย
เฮ้ยมันลดได้ยังไงอ่ะพี่ยุ้ย
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวขอบอกนิดนึง ตัวนี้พอกินเข้าไปเนี่ยวันแรกจะรู้สึกว่า โอ้โห มันออกไปหมดไส้หมดพุง คือมันเหมือนดีท็อกซ์เราด้วยอ่ะ ล้างลำไส้ด้วยอ่ะ คือแบบอะไรที่มันสะสมอยู่ในร่างกายเป็นเมือกเป็นของเสียเนี่ย มันออกมาหมดเลยอ่ะ แต่ว่าอย่าก้มไปดูแล้วก็อย่า ต้องอุดจมูกนิดนึงนะคะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าเหม็นมาก
ใช่อะค่ะ แต่ว่ามันคือแบบสิ่งนั้นแหละ มันทำให้เราแบบสุขภาพดีแล้วก็แบ่บลดเซลลูไลท์ได้
ใช ใช่ง่ายๆก็คือเหมือนกับว่าเวลาที่คุณทานอาหารไปแน่นอนว่าจะต้องมีเนื้อเนื้อสัตว์นะเนื้อสัตว์มีเนื้ออุ้ยเยอะแยะมากมายในในกระเพาะของเราเนี่ยก็เหมือนป่าช้า
ใช่ค่ะ ใช
เออเวลาอ่อกมาก็เหม็นนิดนึงถามก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมามาแบบรายการเดียวกันนี่คือที่พูดเนี่ยอันเดียวกันหรือเปล่าคะใช้ Sileeny หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
นะเดี๋ยวบอกว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยใช่หรือเปล่า
ซิลินนี่ซิลินนี่
ใช่เลยสอง
สลินนี่นี่
ค่ะ บายยุ้ย
ค่ะ
มีซิลินนี่เอสกับซิลินนี่เฉยๆค่ะ
นี่ ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่านะก็บอกว่าคือมีคุณผู้ชมเนี่ยโทรมาถาม call center บ่อยมาก
ค่ะ
ซื้อกล่องเดียวไม่ได้หรอหมายถึงแบบซื้อแบบ S อย่างเดียวไม่ได้หรอ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
เพราะว่ามันจะมีตัวก่อนอาหารกับหลังอาหารซิลิน่นี่เอสบายยุ้ยเนี่ยคือก่อนอาหารแล้วก็ซิลินนี่บายยุ้ยคือหลังอาหาร
ใช ก่อนอาหาร ใช
ซึ่งทำงานต่างกันนะ
่ ใช่ถูกต้องค่ะ
ซิลินนี่เอสเนี่ยคือก่อนอาหารจะทำหน้าที่ในเรื่องของแบบว่าสั่งแบบสั่งให้สมองเราเนี่ยอิ่มเร็วขึ้น
อิ่มอิ่มเร็วนะ
ใช่ค่ะ คือไม่อยากทานอะไรเหมือนที่ยุ้ยบอกอะ่ะ แล้วก็จะช่วยแบบเผาผลาญเร่งการเผาผลาญภายในอันนี้สำคัญมากเพราะว่าเราเนี่ยอายุมากขึ้นเนี่ยธาตุไฟเราจะหย่อน
ค่ะ จริงจริง
ธาตุไฟหย่อนปุ๊บเนี่ยระบบการเผาผลาญมันแย่ลง ตัวนี้เนี่ยจะช่วยบำรุงธาตุด้วยทำให้ระบบเผาผลาญดีขึ้นอันนี้คือก่อนอาหารทานก่อนประมาณ
ใช่ ค่ะ โอ้
สิบ ถึงสิบห้า นาที
แล้วค่อยทานอาหาร
ใช่ค่ะ แล้วก็หลังอาหารเนี่ยทานข้าวเสร็จก็ทานได้เลยตัวนี้จะเป็นตัวช่วยแบบเหมือนดีท็อกซ์ช่วยระบายข้องเสียออกมา
ทานได้เลย โอ โอ้ขับขับของเสียของเก่านี่ออกมาทำให้แบบว่ากระเพาะลำไส้หรือว่าผนังลำไส้เนี่ยสะอาดแล้วก็ไม่ตกค้าง
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็บอกได้เลยว่าวันสองวันคุณก็รู้สึกได้แล้วอะถึงความเปลี่ยนแปลงใช่รู้สึกได้แน่นอน
ตัวเบา
แต่อย่างน้องไนท์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
สองอาทิตย์เนี่ยเพื่อนทักนี่ถือว่าประสบความสำเร็จมากอะ
แสดงว่าคือคนคนที่ต้องบอกว่าคนที่ลดลดแบบลดช้าเนี่ย แสดงว่าเป็นคนเนื้อแน่นนะเออเป็นคนเนื้อแน่นขออนุญาตจับหน่อยได้ไหมคะโอ้เขาก็แบบว่านะ
ไม่หรอกยูว่าน้องเขารู้สึกตั้งแต่แบบสองวันแรกแล้วแหละแต่ว่าแบบคือพอออกไปไหนแล้วเพื่อนทักปุ๊บเนี่ยมันถือว่าแบบชัดเจนไง
ชัดเจนใช่
ใช
มันถือว่าชัด่เจน
ใช่ค่ะ
แต่สุกัสคิดว่าเรื่องของเซลลูไลท์นะพี่ยุ้ยคือเป็นเรื่องที่แบบลดยากมากๆมันลดยากมากต่อให้คุณวิ่งนะ
มากค่ะ
มันก็ไม่มันก็แบบลงยากอ่ะ
มันยากเพราะว่าเราทำเขามานานสะสมเขามานานแล้วว่าอยู่จะให้เขาออกไปแป๊บเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้แต่ว่าแบบ
ใช่
มันก็มีทางทำให้มันเป็นได้
ใช่อะอย่างอย่างคุณไนท์เนี่ยค่ะ บอกว่าพอตอนที่ลดเนี่ย คือต้นแขนลงก่อน แล้วต้นขาลงมะ
ใช่ค่ะ ต้นขาลงตามมาเพราะว่าปกติเนี่ยคือจะเป็นคนที่ใส่เป็นเดรสไงคะก็คราวนี้เพื่อนก็จะไม่ค่อยสังเกตคือส่วนใหญ่ก็จะไปใส่ในส่วนของของแขนกุดแบบนี้ไงก็จะเพื่อนจะสังเกตเป็นอันดับแรกแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราอยู่กับเราทุกวันเราก็จะ
ลงตาม ค่ะ โอ้ โอ้
ค่ะ
ไม่ค่อยสังเกตเนาะนะแล้วก็เราพอเริ่มใส่กางเกงขาสั้นปุ๊บเพื่อนก็อุ้ยขาก็ลดด้วย
ค่ะ
ใช
อ่ะอ่
เออขา
่
า
ก็ลดผอมลง แต่ว่าคือหลาย ๆ คนอาจจะบอกเอ้ยถ้าขาถ้าเกิดว่าผอมลงเนี่ยมันมันเล็กอยู่แล้วหรือเปล่า มันทำให้แบบว่าเออขาแขนเล็กอยู่แล้วหรือเปล่า อันนั้นก็แบบเป็นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าเรื่องเซลลูไลท์เนี่ยพิสูจน์ได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เห็นชัดเลย เพราะปกติพี่ยุ้ยแบบหนูเนี่ยนะเอาจริงๆเมื่อก่อนไม่กล้าใส่กางเกงขาสั้นอะเพราะว่าใส่ออกมานี่มันแบบยิ่งกว่าบอกว่าหมูสามชั้นอะเออแล้วมันตะปุ่มตะป่ำน่าเกลียดเดี๋ยวนี้กล้าใส่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ดูสิคะ
อันนี้ใส่มา
เออ
อันแน
เลยอ่า
วันนี้ใส่แบบเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยยืนนิดนึงช่วยยืนนิดนึงให้ดูนี่นี่
่ อย่าได้แคร์เลย
ขาเล็กใช่ขาเล็กอะดูข้างๆดูข้างๆ
มองมุมไหนก็แบบว่าไม่
โอ้
ดูข้างๆ
ต้องแบบ
โห
เออเห็นไหมเนี่ยขาขาเล็กจริง
กลัว
ๆ นะ เอาง่ายๆนะ
ไม่มีเซลลูไลท์ด้วย
ไม่มีเซลลูไลท์เลยดูแบบว่าเนียนมากๆจริง ๆ ดูเนียนมากๆจริง ๆ คุณไนท์โอ้โห
สุดยอดมากเลย
ขาเนียนมาก ใช่และเห็นเห็นบอกว่าช่วยเรื่องผิวด้วยนี่คะใช่ไหม
ใช่ค่ะทำให้รู้สึกแบบผิวเนียนขึ้นด้วยอ่ะมันดูแบบกระจ่างแบบดู
โอ้
bright ไปด้วยอะค่ะพอเรียน
โอ้มันมัน
เนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าเมื่อแบบร่างกายเราสะอาดไงลำไส้
ลง
ค่ะ
เราสะอาดอะไรเงี้ยตัวเนี้ยสำคัญมากมันก็ทำให้แบบส่งออกมาภายนอกไงคะคือถ้าแบบเรามีของเสียอยู่ในร่างกายเยอะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ มันก็ดูซึมแต่สิ่งสกปรกอะเนาะอ๋อ
มันก็ดูแบบหมองอ่ะคือมันดูหมองจริง
นี่คุณผู้ชม บอกเลยนะว่าตัวนี้เป็นยาสามัญประจำบ้านเหมือนกับยาแก้ปวดหัวต้องมีติดบ้าน
ๆใช่แล้วค่ะ อ่าอันนี้เราขึ้นทะเบียนอย.เป็นยาสามัญประจำบ้านอย่างตัวหลังอาหารเนี่ยเราสามารถใช้เป็นยาระบายได้เลยอะไรเงี้ยค่ะอืมถูกต้องรับรองปลอดภัยแน่นอน
ใช่ ใช่แล้ว ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าคุณไนท์ถามหน่อยว่า แล้วตอนนี้เนี่ยยังทานอยู่ไหมคะ
ยังทานอยู่ค่ะสั่งเพิ่มอีกหนึ่งชุดแล้วอ่
ว้าว
ขอบคุณมากค่ะคุณน้อง
า อ่า
เพราะว่าอะไรรู้ไหม คนเราเนี่ยหลายๆคนถามว่าอะแล้วถ้าลดลงถ้าน้ำหนักโอเคแล้วเราหยุดได้ไหมหยุดได้ค่ะขึ้นอยู่กับความพอใจแต่ว่าถ้าเราอยากจะบอกว่าทำให้รูปร่างเราคงที่อยู่อย่างนั้นเนี่ยเราก็ maintain ต่อไปเรื่อยๆแต่ว่าอย่างน้องเนี่ยถ้ามันโอเคแล้วเราก็อาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่ หยุดวันเว้นวันสองวันทานทีอ๋อ
อาอาจจะ ถูกต้องอะไรอย่างนี้คือ maintain ไปเรื่อยๆแต่ว่าก็ควรจะดูแลตัวเองเพราะว่าคนเราเนี่ยเมื่อหยุดทุกอย่างปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันอยู่ที่ปากเรานะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เออถูกต้องไม่ว่าคุณจะไปเข้าคอร์สแพงๆจะไปโอ้โหทำอะไรก็ตามเนี่ยถ้าคุณกลับมากินเหมือนเดิมเนี่ย
ก็มันก็เหมือนเดิม
มันก็อ้วนอีกเพราะฉะนั้นน่ะเราต้องดูแลตัวเองไปด้วย
ใช่ ใช่ค่ะนะคะคุณไนท์เดี๋ยวยังไงเนี่ยช่วยช่วยช่วยบอกว่าเออฝากคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยเห็นเห็นแบบว่าเอ้ย
ค่ะ
Sileeny คือคนทานเยอะมากนะพี่ยุ้ยคือเอาง่ายๆคือแบบว่าคือเมื่อวานเนี้ยสุกัสบอกว่าไปทำงานเฮ้ยแกกิน
ค่ะ
Sileeny ด้วยเหรอบอกอะไรแกเชยจริงๆเรารู้อยู่แล้วไงเราต้องการ
ของหมดเร็วมากค่ะคุณผู้ชมคะของหมดเร็วมากคืออยากจะบอกว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์จะกินยังไม่มีเลย
feedback ไม่มี
ยังไม่มีเลย
ไม่มีพี่ยุ้ยพี่ยุ้ยต้องมาช่วยแพ็คของนะคะ
ถูกต้องอันนี้คือเรื่องจริงนะไม่มีจะกินนะ
ใช่ อ่ะโอเคเดี๋ยวให้บอกว่าคุณไนท์ฝากคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะเกี่ยวกับ Sileeny
ค่ะก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยวันนี้ไนท์มาพูดเองเนี่ย คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเชื่อเพราะว่าอย่าให้ท้าพิสูจน์ด้วยตัวเองเพราะว่าต้องบอกเลยว่าของเขาดีจริงๆนะคะอย่าให้พิสูจน์ด้วยตัวเองว่าเซลลูไลท์ที่สะสมมานานที่บอกว่ากำจัดออกไปที่เราเรียกว่ารักเรามากนะอยู่กับเราติดนานเหลือเกินนะกำจัดได้แบบไม่ใช่เรื่องยากนะคะด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยค่ะนะคะท้าให้พิสูจน์ให้สาวๆพิสูจน์กันนะคะฝากไว้ด้วย
ถูกต้อง
เออโอ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
เคค่ะนะคะขอบคุณคุณไนท์มาก
ค่ะขอบคุณ
ค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ะ
นะคะขอบคุณค่ะคุณไนท์ก็เป็นสาวนะคะอีกท่านหนึ่งเนี่ยเป็นสาวออฟฟิศค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะก็บอกว่าคืออันนี้โทรมาเองไม่ได้มีค่าจ้างนะคะบอกก่อนไม่ได้มีค่าจ้างเลยค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าอยากจะหุ่นดีสุขภาพดีรวมถึงนะคะปลอดภัยค่ะเราเนี่ยมีอะไรมาบอกคุณแน่นอนแต่ว่าห้ามพลาดช่วงหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะมาพบกับวิเจสกัสแสนสนรักได้อย่างเดียวเคียวไม่ได้สุภาพเรียบร้อยพูดน้อยไม่เคยวีนค่ะวันนี้นำเคล็ดลับดีๆมาบอกคุณแม่บ้านคะคุณพ่อบ้านคะอุ๊ยทำไมอ้วนจังเลยคะแหมถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาเหล่านี้เนี่ยตั้งใจฟังให้ดีเลยละค่ะไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องของความอ้วนระบบขับถ่ายระบบเผาผลาญรวมถึงนะคะผิวพรรณในเหี่ยวอุ๊ยไม่สุภาพเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาพวกนี้เราสามารถจัดการได้ในหนึ่งเดียวค่ะและที่สำคัญนะคะใครที่ต้องการทำให้ร่างกายนั้นเผาผลาญแล้วก็ตัวนั้นนะคะเบาเลยค่ะด้วยการขับถ่ายเนี่ยขอบอกเลยนะคะ Sileeny รสมากๆอยากเห็นไหมล่ะนี่เลยค่ะ Sileeny ที่ทำให้น้องสุกัสแล้วก็ครอบครัวนะคะมีสุขภาพที่ดีหุ่นดีแบบนี้ทุกวันเลยล่ะค่ะ
ปัญหาเรื่องความอ้วนเนี่ยนะคะเป็นปัญหาที่กวนใจเรามากคือแบบ นิดนึงเพิ่มขึ้นมานิดนึงเนี่ยเราก็รู้สึกว่าหงุดหงิดใจแล้วเราก็พยายามสรรหาวิธีต่างๆนานามาเพื่อทำให้รูปร่างเราเนี่ยกลับมาสู่สภาพเดิมหรือว่าผอมลงนั่นเองนะคะแต่ว่าวิธีไหนล่ะที่มันจะแบบโดนแล้วก็จบเลยนะคะวันนี้เนี่ย Sileeny by Yui ช่วยคุณได้แน่นอนใครที่ไปเคยเจอปัญหาหรือว่าเจออะไรที่ไม่ได้ผลมาเนี่ยยุ้ยอยากให้มาตรงนี้เพราะว่ามีสองสูตรที่ช่วยคุณได้อย่างแน่นอนแล้วก็จบตรงนี้เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเผาผลาญหรือเรื่องปรับสมดุลระบบขับถ่ายนะคะยังไงเนี่ยสนใจยังไงนะคะลองติดตามได้นะคะว่า Sileeny by Yui ดียังไงและติดต่อยังไงนะคะยังไงฝากไว้ด้วยค่ะ
ซิลินี่ บาย ยุ้ย ผลิตภัณฑ์สมุนไพรลดน้ำหนักสกัดจากธรรมชาติ จะช่วยให้ร่างกายเร่งกระบวนการเผาผลาญไขมันได้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งยังช่วยลดความหิว ทำให้อิ่มเร็ว ปรับสมดุลในร่างกาย ไม่ทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย โดยทั้งหมดนี้มีอยู่ในผลิตภัณฑ์ Sileeny by Yui สมุนไพรลดน้ำหนัก ตอบโจทย์หุ่นสวยเพรียวกระชับได้ทุกสัดส่วน สามารถโทรมาปรึกษาได้ที่เบอร์
กลับมาแล้ว พี่ยุ้ยเมื่อกี้เนี่ยเชื่อไหมว่าคือระหว่างระหว่างระหว่างก่อนหน้านี้คุณผู้ชมอ่ะคือโทรไปที่
ค่ะ
call center โทรไปขอสั่งแต่ว่า <laughs> เขามาต่อว่าบอกว่า อะไรไม่ลดหรอ จะมาขายบอกว่าราคา สองพันหนึ่ง ได้ยังไง call center โดนเลยอ่ะ
ไม่ได้สิเพราะว่าเรามาทุกทีจะต้องมีโปรโมชั่นนะ
โอ้ก็บอกว่าต้องมีโปรโมชั่นแต่ว่าเฉพาะที่ที่ที่บอกว่าเรา
คือ อ่า
on air นะ
คือเห็นหน้าเราเนี่ยเห็นหน้ายุ้ยเห็นหน้าสุกาเนี่ยยกหูได้เลยเพราะว่ามีโปรโมชั่นดีๆแน่นอนนะคะอืม
เตรียมเตรียม ใช่ใช่นะคะอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่ามาตอบคำถามก่อนละกัน เพราะว่าคือมีคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยทานผิดพี่ยุ้ยอย่างที่บอกว่ากล่อง
ค่ะ
S ตัวนี้
กล่องมันเหมือนกันอืม
ใช่สังเกตยังไงสังเกตยังไง
คือจริงๆแล้วเนี่ยตัว Sileeny S เนี่ยนะคะคือตัวก่อนอาหารคือชื่อมันก็จะต่างกันนิดนึงคืออันนี้เป็น
นะ
Sileeny S by ยุ้ยหลังอาหารก็จะเป็น
อ่าฮะ
Sileeny by Yui เฉยๆแต่ว่าง่ายๆที่สุดเลยคุณผู้ชมดูหลังกล่องเลยค่ะเพราะหลังกล่องเขาจะบอกหมดเลยค่ะว่าให้ทานก่อนอาหารหรือหลังอาหารเนี่ยอย่าง Sileeny S เนี่ยเขาจะบอกเลยว่าก่อนอาหาร
โอ้นะแล้วก็สังเกตว่าแผงของ
นี่
Sileeny S เนี่ยหรือว่าก่อนอาหารเนี่ยจะเป็นเม็ดสีขาว
ค่ะ
นะทานสองเม็ด
ค่ะ
ก่อนอาหารนะคะก็ทานตอนไหนดีพี่ยุ้ยเห็นผลชัด
ก่อนอาหารกลางวันกับก่อนอาหารเย็น
กับเย็น เนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนเช้าทานไปก่อนค่ะนะก็บอกว่าทานสองเม็ดก่อนอาหารกลางวันและก่อนอาหารเย็น
ค่ะก่อนสักประมาณสิบห้านาที
สิบห้านาที
อ่าแล้วก็หลังอาหารเนี่ยอันนี้จะเป็นเม็ดออกสีแบบเหลืองๆนิดนึงนะคะแต่ว่าเพื่อให้ชัวร์ก็ดูหลังกล่องเลยนี่เขาก็จะเขียนเลยว่าหลังอาหารกลางวันและเย็นหลังอาหารนี่คุณผู้ชมก็ทานได้ทันทีเลย
เหลืองๆ ใช่ ใช่นะและตัวนี้นะคะคุณผู้ชมสำหรับคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยก็สามารถทานได้เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นยาสามัญประจำบ้านคุณสามารถทานได้ไม่ต้องกลัว
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะเรามีอย.ถูกต้องเรียบร้อยขึ้นทะเบียนอย.เป็นยาสามัญประจำบ้านนะคะแล้วก็จริงๆอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าคือหลายท่านที่โทรมาเรื่องสับสนเรื่องการ
ใช่ รับประทานใช่
กินก่อนอาหารหลังอาหารเนี่ยนะคะ ง่ายที่สุดคือดูหลังกล่อง อันนี้คือง่ายที่สุดแล้วนะคะคือ
ง่ายที่สุดเลย
ถ้าไปจำสีเนี่ยบางทีอาจจะแบบสับสนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ใช่ใช่
ดูหลังกล่องไว้
นะแล้วเวลาแล้วเวลาทานเนี่ยขอให้ทานแบบว่าอย่างต่อเนื่องเนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยทานปุ๊บทานแล้วหยุดทานแล้วหยุดทานแล้วหยุด
ไม่ค่ะ ยุ้ยเชื่อว่าถ้าท่านผู้ชมได้เริ่มทานแล้วเนี่ย ไม่มีใครอยากหยุด
เพราะว่า
จริงๆนะ เพราะว่ายุ้ยกินปุ๊บเนี่ย ไม่ ไม่มีวันไหนที่อยากจะหยุดเลย เพราะว่าวันนั้นที่กินนะ ทุกวันที่กินยุ้ยจะรู้สึกว่าเหมือนที่บอกยุ้ยไม่ค่อยอยากกินอะไรเลยอ่ะ
โอ้โอ้โอ้เราก็อยากได้
เออ
feel นั้นบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างงี้
จริงๆคือแบบคือจะกินได้แค่พออิ่มจริงๆอ่ะ เราจะไม่รู้สึกว่าตะกะ หรือว่าอยากจะกินอะไรที่แบบเยอะแยะมากมาย
พี่ยุ้ยทานแล้วมันขมปากป่ะ
มันก็จะมีรสของสมุนไพร กลิ่นสมุนไพรออกมานิดนึงอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋ออย่างนั้นนั่นเองนะเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณผู้ชมมีคนส่งข้อความมาอีกแล้วนะบอกว่าเมื่อไหร่จะลดราคาสักทีเออบอกว่าบอกว่า
ค่ะ อ่ะ พูดกันเกริ่นมานานมากแล้วอ่ะ
เกินมานานแล้วนะอ่ะปกตินะคะกล่องหนึ่งเนี่ยก็มียี่สิบแคปซูลนะคะก็ราคาสามร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
นะก็คือก่อนอาหาร
ค่ะ
นะแล้วก็หลังอาหารเนี่ยคุณควรจะบอกว่าทานแบบควบคู่กัน
ทานคู่กันนะคะปกติคือกล่องละ
ใช่
สามร้อยห้าสิบ
กล่องละสามร้อยห้าสิบบาทนะถ้าเกิดว่าซื้อปกติเนี่ยคือแบบว่าหกกล่องราคา สองพันหนึ่งร้อย บาทใครที่อยากจะได้ราคาพิเศษจับโทรศัพท์ไว้ก่อนอย่าเพิ่งโทรนะอย่าเพิ่งโทรจับไว้ก่อนนะเดี๋ยวพอบอกปุ๊บโทรเลยนะโอเคพี่ยุ้ยคะให้เท่าไหร่คะจาก
จับไว้
สองพันหนึ่ง
วันนี้นะคะ พิเศษจริงๆสำหรับแฟนๆรายการ แล้วก็คนที่เห็นหน้าเราตอนนี้นะคะ
ค่ะ
วันนี้พิเศษมากๆนะคะ สำหรับ ยี่สิบ สายแรกเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
หก กล่องนะ ปกติอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย แต่วันนี้ให้แค่ ยี่สิบ สายเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
เอาแล้วนะคะคุณผู้ชมคะขอจับเวลาเลยนะตอนนี้ยี่สิบสายดูซิคุณผู้ชมทางบ้านใครอยากจะผอมนะตัวนี้บอกว่าไม่อันตราย
ค่ะ
ตัวนี้ไม่อันตรายค่ะแล้วก็คือของเราเนี่ยปลอดภัยแน่ๆเลิกทานแล้วก็ไม่โยโย่อย่างที่บอกนะคะเพราะว่ามีหลายๆท่านพี่ยุ้ยโทรเข้ามาบอกเอ้ยเนี่ยอยากจะทานทานมากเลยคือสั่งมันหมดแล้วอะของหมด
ใช่ค่ะ หมดเร็วมากนะคุณผู้ชมหมดจริงๆค่ะ
หมดจริงๆใช่นะคะเพราะว่าตอนนี้แบบว่าคือแบบว่าพอพอถ่ายเสร็จอัดรายการเสร็จตากล้องต้องมาช่วยแพ็คนะ
อ่ะ
<laughs> ไม่ได้เลยจริงๆได้ค่ะ
สุกาช่วยแพ็คด้วยไหม
<laughs> ได้ได้ได้เลยนะคุณผู้ชมรีบโทรมาเลยค่ะนะคะเบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างตรงนี้รีบโทรมาเลยค่ะเพราะถ้าเกิดว่าหลังจากยี่สิบสายพี่ยุ้ยต่อให้อีกได้ป่ะถ้าเกิดว่าหมดแล้วถ้าหมด
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ต้องดูก่อนว่าของเหลือแค่ไหน เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเราใจดีมากเลยอ่ะ
พอหรือเปล่าใช่ไหม
คือมันหมดเร็วมาก
ใช่
คือโทรศัพท์เนี่ย ยี่สิบ สายหมดเร็วมาก ก็เลยแบบต่อต่อให้เรื่อยๆ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวต้องดูความตั้งใจ
ความตั้งใจพี่ยุ้ย
ของคุณผู้ชมนิดนึง
ใช่เพราะว่าคุณแม่หนูเนี่ยยังโทรมาไม่ทันเลยเชื่อป่ะ
จริงป่ะ
จริงๆ call center บอกว่าเออได้ค่ะแต่พี่ต้องรอคิวนะคะอุ้ย
โถสงสารคุณแม่จังเลยอ่ะ
มากมากอ่ะแม่บอกว่าต้องรอ
เดี๋ยวจูการแอบจิกไปให้คุณแม่ก่อนดีกว่า
ได้ค่ะ
อ่ะแต่ว่าคือตรงนี้ที่คนโทรมากันเยอะเพราะว่าอย่างที่บอกหนึ่งคือมันมีทะเบียนอย
นะเอาเป็นว่า ใช
เป็นยาสามัญประจำบ้านถูกต้องแล้วสองคือเป็นสมุนไพรล้วนๆใช่ค่ะไม่มีอย่างอื่นแปลกปลอมเป็นสมุนไพรล้วนๆสมุนไพรบางอย่างคือสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวเรานี่แหละหรือสิ่งที่เราเคยใช้กันมาบ้างแล้วแต่ว่าของเราเนี่ยใช้ในส่วนที่มันจำเป็นจริงๆ
่ ใช่ เป็นสมุนไพรจริงๆคุณผู้ชมค่ะ ใช่จริงๆนะ
คืออย่างบางบางอันเนี่ยนะคะสมมุติว่าสมมติว่าเป็นต้นอะไรสักต้นอ่ะสมมติเป็น ฟ้าทะลายโจรสมมตินะอาสมมตินะ
อ่าฟ้าทะลายโจร
อาสมมติบางอย่างเนี่ยเขาอาจจะแบบว่าใช้แบบทั้งต้นเลยอ่าแล้วก็แบบว่าเอาไปใส่
โอ้แต่ว่านี้เราใช้แบบ
อันนี้เนี่ยเราส่วนที่จำเป็นจริงๆสมมติว่าเราต้องการรากเขาเราก็จะเอาเฉพาะราก
เฉพาะรากใช
จ่ริงๆคือทุกอย่างเนี่ยเป็นส่วนที่คัดมาแล้วอย่างดีนะคะแล้วก็เป็นสมุนไพรที่แบบสุดยอดในเรื่องของการลดน้ำหนักโดยเฉพาะกรดน้ำเต้า
ใช่ โอ้แน่นอนอ่ะพี่ยุ้ยพูดถึงโกดน้ำเต้านะคะโกดน้ำเต้าเนี่ยมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
โกฐน้ำเต้า ถือว่าเป็นสมุนไพรที่สำคัญที่สุดของประเทศจีนอันดับต้นๆ และยังเป็นส่วนผสมในตำรับยาต่างๆในหลายประเทศ โกฐน้ำเต้าเป็นสมุนไพรระบายที่ดี ช่วยสมานลำไส้ ขับของเสียที่ตกค้างภายในกระเพาะอาหาร และใช้ลดน้ำหนักได้อย่างเห็นผลระดับโลก จนได้รับการบันทึกไว้ในกินเนสบุ๊ก
โอ้โหเห็นไหมพี่ยุ้ยโกดน้ำเต้า
สุดยอดจริงๆนะคือถึงขั้นลงกินเนสบุ๊กเลยว่าเป็นแบบเอ่อเอ่อสมุนไพรที่ช่วยลดน้ำหนักได้ดีที่สุด
ใช่ ใช่ใช่เอ้ยอีกอันหนึ่งอะไรนะพี่ยุ้ย
ของจีนอืม มันจะมีในตัวก่อนอาหารมีตัวหนึ่งที่แบบว่าจริงๆเราได้ยินกันเยอะมากแล้วแต่ไม่ค่อยมีคนรู้ว่ามันช่วยในการลดน้ำหนักได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือลูกยอ
ลูกยอเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ลูกยอ เป็นสมุนไพรยาอายุวัฒนะของสังคมไทย ช่วยบำรุงธาตุไฟ อันเป็นปัจจัยแรกที่ทำให้ร่างกายเป็นปกติ ไม่เสียสมดุล ช่วยในการเผาผลาญไขมันส่วนเกิน และการไหลเวียนต่างๆภายในร่างกาย ทำให้ร่างกายผายผอมลง ไม่โยโย่ หุ่นจึงสวยเพียวได้อย่างรวดเร็ว
ลูกยอพี่หนูเคยได้ยินมาตั้งนานแล้วไม่น่าเชื่อ
สรรพคุณเขาเยอะมากค่ะ แต่ว่าสิ่งที่อยู่ใน Sileeny by Yui เนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือทุกอย่างที่เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากๆ แล้วก็เอามารวมกันแล้วลงตัวที่สุดช่วยในเรื่องของการเอ่อเผาผลาญได้ดีที่สุดระบายแล้วก็ทำให้น้ำหนักเราลงได้อย่างดี
เผาผลาญ โอ้นะคือบอกว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่เพียงแต่ผู้หญิงนะผู้ชายก็ทานได้ยิ่งแบบว่าตำรวจอะอ้วนๆอะอย่างเงี้ยพี่เอลสี่สิบทานได้ป่ะผู้ชายทานได้ด้วยป่ะ
อืม ค่ะ มีลูกค้าที่เป็นผู้ชายเยอะมากเหมือนกันนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณพ่อยูก็ทาน
ค่ะ
คือสูตรเนี้ยคือแบบจริงๆเนี่ยพ่อเนี่ยเป็นคนแนะนำมา คือรู้จักเกาะอะไรเงี้ยแล้วก็คือมาบอกต่อกับยูอีกทีนึง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชายก็ทานได้แน่นอนไม่มีปัญหา
ใช
แล้วก็สูตรนี้นะคะคุณผู้ชมคะ
่
คนที่แบบผลิตเนี่ยเป็นคนที่ลองด้วยตัวเองนะ
โอ้จริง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 ค่ะ
ลองด้วยตัวเองค่ะตอนแรกน้ำหนักเขาแบบเป็นร้อยเลยอะร้อยกว่านะ แต่แบบว่า ทานตัวเนี้ย
มีมีเดี๋ยวมีรูป insert ให้ใช่ไหมคะมี before after ให้หน่อยเนาะเพราะว่า
อาทานตัว นี้ จนเหลือแบบตัวนิดเดียว
โอ้เหลือตัวนิดเดียวไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมคะใครที่บอกว่าสามีเนี่ยบอกว่าทิ้งไปนะอาจจะบอกว่าเป็นคุณแม่หลังคลอดแล้วก็บอกว่าคือไม่ยุบเลยนะสามารถทาน
ค่ะ
Sileeny ได้เนาะแล้วคุณจะได้รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงค่ะสามีแอบกลับมานี่ไม่รู้ด้วยนะเออ
ใช่แล้วคือจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะเอ่อดูแลตัวเองเนี่ยนะคะมันต้องอยู่ที่หาอะไรที่เหมาะกับตัวเอง
จริง
แล้วคือ อันนี้แหละยุ้ยว่ามันเป็นตัวเลือกที่ดีตัวเลือกหนึ่งเนื่องจากว่ามันปลอดภัยแล้วเห็นผลจริง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าคุณไม่ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองเนี่ยปล่อยให้อ้วน โรคต่างๆก็จะตามมานะ
ใช่ค่ะ
พี่ยุ้ยเหลือสามสามสายสุดท้ายสามสายสุดท้าย
ฮะ สามสายสุด
จริงๆรีบโทรมาคุณผู้ชมคะ
แล้วเราจะให้ต่ออีกไหมเอาสามสายนี้ให้หมดก่อนอ่ารีบโทรเข้ามานะคะ
สามสายนี้เอาแค่สามสายนี้ ใช่นะโทรเข้ามาได้เลยค่ะข้างล่างนะคะ คุณผู้ชมขาห้ามพลาดเป็นอันขาดค่ะ ถ้าเกิดว่าหมดจากสามสายนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมต้องซื้อหกกล่อง สองพันหนึ่งร้อย บาท แต่เฉพาะค่ะเอาเหลือสองสายสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมรีบโทรมาแล้วกันนะสองสายสุดท้ายนี้ค่ะนะคะหกกล่องนั้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท คุณผู้ชม ตอนนี้เลยโทรตอนนี้เลยนะคะ มาล้างป่าช้าในท้องคุณออกมาดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะจะโทรตอนอื่นไม่ได้แล้วนะคะต้องโทรตอนนี้เท่านั้นนะคะแล้วเกิดโทรหลังจากนี้ไม่มั่นใจว่าจะมีของให้ด้วยหรือเปล่าเพราะว่าของเนี่ยห่มดเร็วมากจริงๆนะคะอืม
ไม่ได้แล้ว ใช ใช่นะ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมขาถ้าเกิดว่าเกินจากจาก ยี่สิบ สายตรงนี้ไปต่อรอง call center เองค่ะ แต่ว่าที่อยากจะฝากไว้นะคะ คุณผู้ชมคะ นอกจากทานแล้วสุขภาพดีเนี่ย คือรับรองว่าหุ่นของคุณเนี่ยจะบอกว่า slender อย่างพี่ยุ้ยเนี่ยคือบอกว่าลดลงมาเยอะเลย
คือจริงๆแล้วเนี่ยยุ้ยมีตัวช่วยเยอะเหมือนกันนะก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยคือก่อนที่ยุ้ยจะเอ่อมาเจอตัวนี้เนี่ยยุ้ยก็จะใช้วิธีอื่นเนื่องจากว่าตอนที่ยุ้ยให้นมลูกเนี่ยยุ้ยก็จะแบบอ่าอาจจะแบบเป็นวิธีอื่นไปอะไรเงี้ยแต่พอแบบหลังจากที่ให้นมลูกเสร็จแล้วอะไรเงี้ยนะคะยุ้ยก็จะแบบว่าเออมาเริ่มแบบทำผลิตภัณฑ์ของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ โอ
แล้วพอ้ได้แบบได้ลองได้เจอตัวคนที่ทำได้เห็นเขาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเขาแบบทำจนได้ผลขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่า
ลองดู
โอเคก่อนที่จะทำทุกอย่างเราต้องลองด้วยตัวเองถูกไหมแล้วพอลองด้วยตัวเองปุ๊บมันชัดเจนมากอ่ะ
ใช่ใช่ ค่ะ
มันชัดเจนมากคือแบบอย่างที่บอกว่าพอยุ้ยกินเข้าไปปุ๊บมันรู้สึกได้เลยไม่ต้องรอกี่วันเลยเพราะยุ้ยรู้เลยว่าวันนั้นยุ้ยไม่อยากกินอะไรนั่นมันคือเรื่องจริงมันทำให้แบบเราห้ามปากตัวเองได้คือเหมือนสมองสั่งการให้เราแบบ
ใช่ ค่ะ อิ พอแล้วเออ
อิ่มหรือว่าพอแล้วอันนี้เด็ดมากและที่สำคัญวันแรกเนี่ยรู้สึกตัวเบาไปเลยเนื่องจากว่าถ่ายของเสียออกไปหมดเลย
อุ๊ย ถ่ายออกมาเลยอุ๊ย อย่างนี้แสดงว่าพี่ยุ้ย ถ้าเกิดพี่ยุ้ยแบบไม่ค่อยทานเนี่ยกระเพาะมันก็เล็กลงมาสิ
แน่นอนค่ะมันก็จะเป็นสิ่งที่มันแน่นอนอยู่แล้วคือช่วงไหนที่เรากินเยอะๆกินเยอะๆทุกวันเนี่ยเราจะรู้สึกว่าทำไมเรายังกินเยอะต่อไปเรื่อยๆเนื่องจากว่ากระเพาะเราแบบมันขยายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอแบบว่าเราเริ่มแบบที่จะกินแค่พออิ่มเนี่ยมันกระเพาะเราก็จะแบบอยู่แค่นั้นน่ะอืม
ใช่ไหม มันขยายใช่ ใช่ วิตายแล้วคุณผู้ชมขาแอบมองค่ะนะคะ call center บอกขออีกห้าสายขออีกห้าสายขอห้าสายแล้วกันนะห้าสายนะพี่ห้าสายนะโอเคห้าสายห้าสายนะพี่
อ่ะ สุกัดให้เองเลย
อ่ะให้ห้าสายสุดท้ายแล้วกันคุณผู้ชมรีบโทรมาตอนนี้เลยค่ะหกกล่องนะคะจากราคาปกติ
<laughs> สุกัดให้เองเลย
สองพันหนึ่งร้อย บาทคุณผู้ชมค่ะกล่องละสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะมาเปรียบเทียบกับการลดความอ้วนตามสถาบันนะคะอันนี้เห็นผลชัดเจนแน่นอนค่ะแต่ตอนนี้เหลือสี่สายแล้วสี่สายสุดท้าย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทรีบโทรมาเลยวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วนะขอบคุณพี่ยุ้ยค่ะ
อ่าหมดแล้วเหรอ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะมาพบกับน้องสุกัสได้ใหม่นะคะแล้วก็พบกับพี่ยุ้ยได้ใหม่ค่ะนะคะในครั้งหน้าค่ะกับรายการรู้ทันป้องกันโรคค่ะวันนี้น้องสุกัสแสนซนรักได้อย่างเดียวเคลียร์ไม่ได้สุภาพเรียบร้อยพูดน้อยไม่เคยวีนค่ะขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะหมดแล้วเหลือสายสุดท้ายพี่ยุ้ย
อ้าว